สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ในคลิปนี้แอดก็จะพาคุณผู้ชม มาดูวง backup ดนตรีสดเต็มวง ที่มาพร้อมคู่บุญคู่บารมีของน้องต้นข้าวกันนะคะ นั่นก็คือวงสอนสุพรรณโชว์และก็อีกวงนั่นก็คือวงคารามายแบนด์นะคะ ซึ่ง backup ทั้งสองวงนี้ ต่างก็เล่นดนตรีสดดีทั้งสองวงเลยนะคะ แอดสนับสนุนทั้งสองวงเลยค่ะ และพ่อแขกแห่งวงสอนสุพรรณโชว์ล่าสุดท่านได้โพสต์ถึงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว อีกด้วยนะคะว่า วิกแตกรั้วใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอ โอ้โห แอดฟังแค่ประโยคนี้ประโยคเดียว ก็ทำเอาขนลุกเลยนะคะ ไม่คิดว่าพศนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็คศ สองพันยี่สิบห้า จะมีนักร้องศิลปินคนหนึ่งที่สามารถทำเอาเวทีทุกเวที วิกแตกสังกะสีขยายออกไปได้อีก จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวสุปรียา กับวงรำวงสอนสุพรรณโชว์ เรียกได้ว่านาทีนี้ ทั้งคู่เอาอยู่ทุกงานทุกเวทีกันเลยนะคะ ไปแสดงที่ไหนก็วิกแตกที่นั่น สุดยอดมากๆเลยนะคะ และแอดก็ขอให้พ่อแขกแห่งวงสอนสุพรรณโชว์มีงานเยอะๆ ดังๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ และเราก็จะมาดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ที่ได้บอกว่า วิกแตกจริงๆ คนทุ่งคอกรักใครรักจริงจ้า สอนสุพรรณโชว์และต้นข้าว สุดยอดมากครับ ของแท้ครับ คนเยอะมากๆเลยครับ และในวันนี้วงสอนสุพรรณโชว์และน้องต้นข้าว ก็แสดงคอนเสิร์ตณ ตลาดนัดทุ่งคอก ข้างขนส่งทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี คอนเสิร์ตรำวงต้นข้าวสอนสุพรรณโชว์ และก่อนหน้านั้นพ่อแขกก็ได้โพสต์ร่ายยาวเกี่ยวกับงานด้วยนะคะว่า เราไม่ได้แข่งกับใคร เราแค่ทำให้เต็มที่ ตามที่ใจเราอยากจะทำ วันนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ ยอมรับว่าเหนื่อย แต่เราต้องทนเพราะเรามีจุดหมาย มีเส้นชัย ไม่ได้ต้องการชนะใคร แค่ไปให้ถึงเส้นชัยก็พอ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่อยู่เคียงข้าง ขอบคุณทุกๆคำติชม คำดูถูก ให้เราได้มีแรงสู้ต่อไป เราจะพัฒนาผลงาน และจะทำออกมาให้ดีที่สุด และเราก็จะมาดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่มาให้กำลังใจพ่อแขกกันนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ วงสอนสุพรรณโชว์ในปัจจุบันนี้ นับว่าเป็นวงที่เล่นดนตรีแนวลูกทุ่ง และทุกๆแนวออกมาได้แน่นมาก ไม่ผิดหวังเลยที่ติดตามชมทุกคลิป ผมยกให้เป็นวงอันดับหนึ่งของเมืองไทยในตอนนี้ เล่นสนุก เครื่องเป่าและฉิ่งเป็นเอกลักษณ์มาก อยากให้เพิ่มขลุ่ยฝรั่งเข้าไปอีกตัว ทีมเครื่องเป่าจะแน่นยิ่งกว่าเดิม และก็คอมเมนต์นี้นะคะ วงศรสุพรรณโชว์เล่นดนตรีสดได้ถึงใจมากๆ ทุกๆเพลง ทุกๆเพลงเลยค่ะ เก่งมากค่ะ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ วงศรสุพรรณโชว์คุณภาพสุดยอด ขอบคุณพ่อแขกที่เอ็นดูศิลปินในรุ่นหลัง เพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงลูกทุ่งไปอีกยาวนาน ทุกวันนี้มองศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าว เป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะคะ ลุยต่อไปจ้า คนขยัน คนมีวิสัยทัศน์ ไม่มีวันที่จะอับจน รวยไปด้วยกัน เอฟ ซี อย่างเราก็เสพความสุข และก็ support ศิลปินที่เรารัก และก็ชื่นชมตลอดไปจ้า และก็คอมเมนต์นี้นะคะ แนวดนตรีลูกทุ่งวงศรสุพรรณโชว์ของพ่อศรเพชร หนุ่มนาเสียงเด็ด เล่นให้น้องต้นข้าวร้อง ผมชอบมาก เข้ากันได้ดี ร่องเสียงน้องต้นข้าวสูงหวาน กลองดนตรี ส่งและรับกันดีมาก ฟังเพราะสนุกสนุก ผมได้ยินเพลงข้าวไม่มีขาย พิษโลกดังมาก ผมอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบสอง แล้วครับ ชอบพี่ศรเพชรทุกเพลง พอมาได้ชมศรสุพรรณเล่นให้น้องต้นข้าวแล้ว อดนึกถึงอดีตไม่ได้ ขอให้เล่นกับน้องไปให้นานที่สุด ชอบมาก เล่นเพลงเร็วสนุกมากๆ เพลงช้าก็หวาน น้องก็ร้องลงจังหวะได้ดี จะยังไงก็ช่าง ต้องอยู่กับน้องให้นานที่สุดครับ และคอมเมนต์นี้ได้ใจแอดไปสุดๆเลยค่ะ และคอมเมนต์นี้นะคะ มียอดกดไลค์ถึง สิบเอ็ด ไลค์เลยนะคะ และแอดก็ขอให้วงศรสุพรรณโชว์และก็น้องต้นข้าวอยู่คู่กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ยาวไป ยาวไปเลยค่ะ ขอให้ดังๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทองทุกคนเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ